สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาเฉลย หรือจะบอกตำแหน่งของตัวละครที่เราจะไปถ่ายรูปนะครับน้องๆสงสัยกันมากเลยนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหน เออ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนแต่ก่อนอื่นพี่ขอรับเพชรก่อนนะ นี่นี่นี่สองร้อยสี่สิบห้าแล้วนะ โอเค ก็ทำแบบนี้เพชรเยอะอยู่นะ ก็คือมันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเค เรามาลุยกันเลย คือคลิปนี้นะครับผมพี่เห็นคอมเมนต์เยอะพี่ก็เลยทำขึ้นมานะครับเผื่อไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับและเทคนิคทำยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและก่อนอื่นนะครับเข้าไปเช็คก่อนนะครับว่า เราขาดอะไรนะครับขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปเช็คก่อนตรงกิจกรรม Party Photo นะครับผมแล้วก็ดู quest รายวันด้วยนะครับก็ดูแบบพี่นี่แต่แน่นี่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ครบหมดแล้วนะครับแล้วพี่จะบอกว่าตำแหน่งของแต่ละตัวอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับถ้าขาดเหลืออะไรเม้นบอกได้นะครับผมโอเคก็ง่ายๆนะครับผมก็มันอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อะไรประมาณนี้ก็คือพี่จะบอกหมดเลยครับคลิปนี้นะครับผมแต่เกิดตัวไหนหายไปก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเฉลยมันก็จะสลับกันนะครับเพราะว่าบางทีพี่ก็ ไม่ได้เอาลงนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นพี่จะเฉลยคำถามก่อนนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับผมก็คือ นี่เลยตอบครบสี่ข้อห้าข้อนะครับรับไปเลยนะครับผม skin รถนะครับผมอ่านี่ได้สิทธิ์คำตอบด้วยรีทุกสามทุ่มนะครับผมอ่ารู้หรือไม่ พี สี่สิบ สังหารคนไปแล้วแปดสิบเก้าล้านคนนะครับผมหรืออะไรประมาณนี้เป็นอาวุธที่ทำจากการผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็วิดีโอยังไม่มาอีกอันนึงเนาะโอเคนี่คำถามรายวันนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวใดที่นำมาใช้มากที่สุดในปีที่ผ่านมาครับฟังโก้นาคน้อยแพนกวินแพนด้าน้องๆว่าอะไรครับให้เราตอบคำว่าแพนกวินนะครับผมเพราะว่าแพนกวิน พวกที่ลงเล่น map ใหญ่นะครับผมเขาจะใช้ตัวนี้กันเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันผลิต ice wall ได้นะครับผมก็ตอบถูกไปเลยก็รับไปเลยข้อที่สี่นะครับผมประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเฉลยกันว่าตำแหน่งของตัวละครแต่ละตัวที่เราจะไปถ่ายรูปนี้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผมคลิปนี้ก็ทำเพื่อคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผมโอเค มามาดูกันเลยนะครับผม โอเค ก็เตรียมตัวนะครับผมก็เทคนิคมันก็ง่ายครับถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมันไม่เจอเราก็เปลี่ยนตัวละครโอ้ได้ skin ปืนสุ่มแบบสามกล่องนะครับผมโอเคก็คือสมมุติว่าอ่ะพี่จะพูดนะครับสมมุติว่าเราเล่นตัวละครแอนดรูแล้วเข้าไปไม่เจอก็เปลี่ยนตัวละครเข้าใหม่นะครับผมยกตัวอย่างนะโอเคเดี๋ยวพี่จะใช้แอนดรูเข้าไปนะครับรอบนี้จะไปเจอใครมั่งนะครับผมพี่จะดูนะครับตำแหน่งแต่ละตัวอยู่ตรงไหนครับอ่ะเราสุ่มเข้ามานะครับก็จะเจอแคโรลีนนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมและก็นิกิตาอ่าตัวนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนี่อยู่ตรงอีตรงที่สนามยิงเป้านะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เวลาถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายทางด้านซ้ายครับอ่าทางทางไม่ห้ามยืนตรงกลางครับสมมติจะถ่ายกับนิกิตาก็ต้องมายืนฝั่งนี้แล้วก็ถ่ายฝั่งนี้ห้ามถ่ายตรงกลางนะครับจะไม่ได้นะครับผมมันจะได้ตัวใดตัวหนึ่งอ่าแคโรลีนก็ถ่ายฝั่งนู้นนะครับห้ามยืนตรงกลางนะครับผมโอเค อ่าไปต่อนะครับผมอ่าแอนดรูกับก้าจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ไม่มีเอ้ากระเด็น <laughs> เสมอมีสองรอบโอเคหลบแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนี่โอลิเวียนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนางพยาบาลคนสวยนั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปเฉลยทางด้านของแม็กซิมกับแคลรี่ด้วยนะครับผมโอเคอยู่ตรงนี้เลย กับ โอลิเวียนะครับผมนี่แล้วก็ต่อไปก็เป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม สำหรับคนที่หามิชานะครับอยู่ข้างในเลยนะครับผมอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับผมนี่เลย นี่ก็มากดถ่ายตรงนี้ได้นะครับอย่าลืมกดถ่ายทุกรูปนะครับที่เราไปยืนนะครับผมแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะครับผมโอเค นี่เรียบร้อยนะครับมิชาก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่ก็บอกนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันว่าจะขาดอะไรอีกนะครับผมก็จะมี อ่าบางตัวนะครับสมมุติว่าคลิปนี้มันไม่มีก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับที่เฉลยกิจกรรม photo นะครับผมก็คือ party photo นั่นเองก็คือมันจะสับกันอันนั้นคือที่พี่ไม่มีก็อ่ะอันนี้ไม่มีนะครับเราก็ออกกดออกเลยสมมุติเรามาเช็คเออมันมีเหมือนเดิมใช่ไหมเราก็กดออกนะครับผม อ่ากดออกแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับผม แป๊บเดียวเท่านั้นครับเสียเวลาตรงนี้แป๊บเดียวครับเพื่อ skin ระเบิดถือได้ในล็อบบี้ด้วยนะคือแบบโคตรเท่บอกเลยนะครับผมอ่ากดเริ่มเข้าไปใหม่นะครับแล้วเข้าไปดูใหม่นะครับผมรอบนี้จะเป็นใครก็ไปดูกันนะครับผม สำหรับคนที่หาตัวไหนนะครับผมก็ครบเลยนะครับผม นี่รอบนี้เปิดมาเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมนะครับผมนี่เจอแล้วนี่ไงสำหรับคนที่หาทางด้านของ แอนดรูจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเปิดมาก็จะเจออยู่ร้านเหล้านะครับก็จะเจอโอลิเวียกับใครเอ่ยนี่เลยที่คุณน้องๆถามกันเยอะนะครับผมก็คือแคลลี่กับแม็กซิมนั่นเองอ่าเจอแล้วนะครับผมช่วงเวลาก็เป็นประมาณสักพี่ก็ตอนเที่ยงนะครับพี่เจอนะครับแล้วก็ประมาณดึกๆก็มันแล้วแต่สุ่มนะครับผมอ่าการถ่ายรูปก็เหมือนเดิมนะครับห้ามถ่ายตรงกลางนะครับแต่คือมันอยู่ตรง เชียร์สัตว์เลี้ยงนะครับผมมันอยู่ตรงนี้เลยก็เข้ามานะครับถ้าเกิดไม่เจอเทคนิคก็คือเปลี่ยนตัวละครเล่นนะครับเข้ามาในโหมดนี้ก็จะเจอนะครับผมอ่าก็จะมีแคลลี่กับแม็กซิมที่หายากๆหน่อยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลย ห้ามอยู่ตรงกลางครับให้ถ่ายรูปทางด้านซ้ายกับขวานะครับอยู่ตรงมุมแบบนี้เลยแล้วก็กดถ่ายภาพนะครับให้มันติดนะครับไล่มันออกไปก่อนอ่าประมาณนี้เลยอย่างนี้อ่าอย่างนี้กดถ่ายนะครับผมอยู่ตามมุมห้ามอยู่ตรงกลางนะครับผมอ่าอย่างนี้เราจะได้แม็กซิมนะถ้าแคลรี่เราก็ต้องมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับห้ามอยู่ตรงกลางนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับกระจ่างแล้วนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครอีกนะครับผม อ่าเข้ามารอบนี้มีกล้านะครับสำหรับคนที่หากล้านะครับเจอแล้วนะครับกล้านะครับผมนี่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 กล้าอยู่ตรงนี้เลยนี่กล้าอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคไหมแล้วก็ไปต่อไปต่อไปเดี๋ยวเราวิ่งไปดูนู่นทางนู้นมีแอนดรูด้วยนะครับผมแอนดรูนี่ก็กดถ่ายกดถ่ายถ้าเกิดเข้ามาแล้วเจอก็คือถ่ายให้หมดทุกคนเลยนะครับผมอ่าต่อไปแอนดรูนะครับแอนดรูอยู่ตรงร้านเหล้านะครับผมอ่าสำหรับตัวละครยากๆที่หายากๆก็คือพี่มาเฉลยให้ในคลิปนี้นะครับแอนดรูกดถ่ายนะครับผมเป็น quest รายวันประจำนี้ด้วยแล้วก็โจเซฟนะครับอยู่ตรงนี้เลยโอ้โห ถ่ายไปเลยนะครับผมนี่นี่นี่เรียบร้อยโอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อมีใครอีกอ่าอันอันมันชื่ออะไรอันอันอันฟาโลหรือมันชื่ออะไรได้ตัวปลาระเบิดอ่ะพี่ก็ลืมไปแล้วอันวาโลอันวาโลสักอย่างเลยมันจะอยู่อีกตรงสนามยิงปืนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แคโรลีนแคโรลีนก็อยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็คาเฟร่าก็อยู่อีกตรงที่เป็นประตูวาร์ปโมโคอยู่นี่นะครับผมโอเคก็จบไปนะครับกับ part นี้แล้วก็เดี๋ยวมีอีกมันจะอยู่ตรงไหนอีกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนก็ดูไว้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาเฉลยหมดแล้วว่าอยู่ตรงไหนอ่ะกดเข้าไปใหม่นะครับผมมาต่อไปเดี๋ยวไปหาลอร่ากันยังไม่เจอลอร่าเลยโอเคลอร่าแล้วก็ฮายาโตะเนาะฮายาโตะแล้วก็ใครอัลวาโรแล้วก็ใครอีกอ่ะอ่าโมโคเจอแล้วนี่นี่นี่เจอแล้วนะครับผมนี่กับใครเอ่ยลอร่านั่นเองนะครับลอร่าจะอยู่ปากทางเข้ากับอ่าบุ๊บมันชื่อบุ๊บเรนบุ๊บเวิร์มบุ๊บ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 อะไรตัวเสื้อเหลืองไอตัว ไอตัวดีเจไม่ใช่ดีเจเออมันเป็นสตรีมเมอร์อยู่อยู่ตรงสนามยิงปืนกันอ่าอันนี้ มันชื่ออะไรนะพาโนมาเหรอพาโนมานะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฮายาโตะอยู่นี่นะครับผมนี่นี่นี่อ่าเฉลยหมดเลยนะครับผมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนครบเลยนะครับผมโอ้โห ฮายาโตะอยู่นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้เลย โอเคส่วนตัวที่ขาดขาดนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ท้ายคลิปด้วยนะครับว่าอยู่ตรงไหนมั่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเอาแม่สาวน้อยขึ้นไปทำอะไรบนนั้นได้นะโอ้โหเธอมันจี้ช่างมีพลังวิเศษจริงๆเลยดูเหยียบบนอากาศอะโคตรโปรอะโปรปะเนี่ยเออ อาโมโคอยู่ที่เดิมนะครับมาต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวละครเหมือนกันก็แอนดูร่างเดิมมานะครับผมอ่าก็มาเช็คดู อ่าประมาณนี้เลยนะครับก็รับถ่ายรูปกับแอนดรูเสร็จแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักก่อนนี่ครับแครี่จะอยู่อีตรงสนามเชียร์สัตว์เลี้ยงนะครับส่วนก้าอยู่สนามยิงปืนนะครับผมแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกแล้วก็นี่ปาร์ตี้อ่าตัวนี้คืออยู่ทางเข้าเหมือนกันเลยเป็นเสื้อสีเหลืองนะครับมันชื่อบูเบรนบูเบรนอะไรเนี่ยดาชาอยู่ตรงประตูวาร์ปนะครับผมแล้วก็ อ่าอันโบโรอยู่ตรงสนามยิงปืนเหมือนกันนะครับผมเชียร์ยิงปืนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ โมโคก็อยู่ตรงประตูทางเข้าทางออกนะครับผมแล้วก็แอนดูอยู่ร้านเหล้านั่นเองแล้วก็ โจเซฟก็อยู่ที่ร้านเหล้านะครับแล้วก็นี่นี่โจเซฟอยู่ร้านเหล้านะครับผมแล้วก็ลอร่านี่อยู่ตรงประตูทางเข้ากับพาอ่ามันชื่อพาโรมาป่ะฮายาโตะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ แม็กซิมอยู่ตรงสนามสนามอะไรสนามเชียร์สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมก็ครบแล้วนะโอเคตัวนี้อยู่ตรงน่าจะอยู่ตรง <laughs> ตรงไอ้ตรงเวทีอ่ะไอ้ตรงเวทีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยอยู่เวทีนะครับสองคนนี้จะอยู่ตรงเวทีทางขึ้นนะครับผมสองตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่อีกตรงประตูวาร์ปนะครับก็ประมาณนี้ก็สรุปให้แล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะรับ skin อะไรรับ skin อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็ครบแล้วนะไม่มีใครสงสัยอะไรสามารถเม้นคอมถามได้นะครับคอมเมนต์ถามได้นะครับก็ได้ skin ระเบิดนี้เลย skin ดนตรีนะครับผมปาร์ตี้ฉลองครบ สี่ ปี Free Fire นะครับผมซึ่งถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงโอเค ก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมมาทำต่อจิ๊กซอว์ให้ครบด้วยนะครับผมถ้าครบแล้วเราก็โอเคเลยนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็รอกิจกรรมใหม่มานะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาเฉลยครบทุกตัวเลยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็แชร์เพื่อนๆดูหน่อยได้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแชร์เพื่อนๆดูยิ่งแชร์เยอะเพื่อนๆก็จะทำได้นะครับเพราะว่าพี่ก็สรุปให้หมดแล้วนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม